คะหลายประเทศนะคะ เมื่อกี้ครูยุ้ยบอกหนึ่งในนั้นเนี่ยในต่างประเทศมีออฟฟิศที่ไหนบ้างนะคะ พิมพ์คำตอบนะคะ ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนคำ คำพูดแล้วนะคะ ไม่ใช่เรียนสเก็ตแล้วนะคะครูยุ้ยถามว่านะคะครูยุ้ยถามว่าออฟฟิศนะ Study Plus นะคะ ที่เรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมีในต่างประเทศครูยุ้ยมีหลายประเทศมากๆเลยนะคะ ลาวก็มีออสเตรเลียก็มีแล้วก็มีอีกในหลายประเทศนะคะครูยุ้ยอยากจะทราบเมื่อกี้ครูยุ้ยบอกไปแล้วมีในประเทศอะไรบ้างที่อยู่ทางตอนใต้ประเทศไทยนะคะ มีออฟฟิศในประเทศอะไรบ้างนะคะ ขึ้นต้นด้วยออ่างนะคะ ก่อนที่จะตอบนะคะ จะต้องพิมพ์คำว่าเรียนต่อต่างประเทศและทุนนะคะ เรียนต่อต่างประเทศและทุนต้อง Study Plus ครูยุ้ยเท่านั้นนะคะ และเป็นคำตอบนะคะ ประเทศอะไรขึ้นต้นด้วยออ่างนะคะ จะต้องพิมพ์พิมพ์กันมาเลยนะคะ เรียนต่อต่างประเทศนะคะ และทุนนะคะ ต้อง Study Plus เรียนต่อต่างประเทศนะคะ และทุนนะคะ Study Plus ของครูยุ้ยเท่านั้นนะคะ รับเป็นคำตอบนะคะ ประเทศขึ้นต้นด้วยออ่างใครตอบได้นะคะ รับไปเลยนะคะ รับไปเลย สามสิบ คะแนน ให้เยอะไปเลยนะคะ สามสิบ คะแนนในวันนี้นะคะ สามสิบ คะแนนเลยนะคะ สามสิบ คะแนน มาแป๊บหนึ่งยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ยังเป็น ยังเป็นแบบไอ้นี่เลยนะคะ ยังเป็น <laughs> ยังเป็นของเก่าอยู่เลยนะคะ อันนี้ ห้ามตอบประเทศห้วนๆนะคะ ยังเป็นแบบ ยังเป็นคำตอบเก่าอยู่เลยนะคะ อันนี้ สิบ เดือนนะคะ ยังเป็นคำตอบเก่าอยู่เลย เห็นไหม สิบ เดือน ยังเป็น สิบ เดือนกันอยู่เลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวครูรอคำตอบนะคะ อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ไม่งั้นจะไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวอีกคำถามหนึ่งก็เสร็จแล้วนะคะเนาะรวดเร็วทันใจมากวันนี้นะคะ ก็วันนี้น้องๆเข้ามากันหลายคนเลยนะคะ อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะ ทีนี้นะคะ มากันหรือยังเอ่ย มากันหรือยัง มากันหรือยัง ยังไม่มาเลยแป๊บหนึ่งนะ โอเคแป๊บหนึ่งนะคะ มันยังเป็นสิบเดือนอยู่เลยอ่ะ อ่ะมาแล้วนะคะ นี่เลย เมื่อกี้ เมื่อกี้ตอบสิบเดือนถูกป่ะ เป็นคำตอบแรก เอ้ย เป็นคำตอบล่าสุดสิบเดือน ต่อไปก็จะเป็นน้องนีน่านะคะ น้องนีน่าวรรณสาวันนี้มือไวมากเลยนะคะ รับไปตั้งสอง สองเนี่ยค่ะ ต่อกันนะคะ เห็นไหมนะ ก็เป็นสิบเดือนนะคะ ดีใจด้วยกับน้องนีน่านะคะ น้องนีน่าวนันสานะคะ เนี่ยค่ะ เรียนนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ตอบผิดนะคะ ตอบผิดหรือเปล่านะคะ ตอบถูกออสเตรเลียแป๊บนึงนะคะ ทีนี้แป๊บนึง ทีนี้ตอบผิดค่ะนะคะ น้องนีน่าไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมครูให้พิมพ์ว่าอะไร เรียนต่อต่างประเทศและทุนถูกไหมดูซิอ่ะผิด ดูซิตอบผิดกันเต็มเลย ตอบผิดกันเต็มเลย ไม่เอาไม่ให้นะคะ จะต้องตอบว่าอะไร เรียนต่อต่างประเทศและทุนถูกป่ะ ดูซิว่าใครตอบ ตอบผิดกันเยอะมากๆเลย น้องนีน่าไม่ได้นะคะ สามสิบ คะแนนเสียใจด้วย ดูซิว่าใครตอบถูกบ้าง ตอบผิดกันเยอะมากๆเลยนะคะ ตอบผิดกันเยอะสุดๆเลย ไม่ใช่สเก็ตนะ คุณยุ้ยบอกว่าอะไร นี่เลย คนนี้ตอบถูกคนแรก ทุกคนตอบผิดหมดเลยนะ ตอบคนแรกถูกคือน้องดาริกา โตน้อยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ น้องดาริกาโตน้อย เมื่อกี้น้องนีน่าตอบผิดนะคะ ต้องพิมพ์คำว่าเรียนต่อต่างประเทศและทุนต้องสันติพัฒน์นะคะ เท่านั้นอันนี้นะคะ โอเค โตน้อยนะคะ รับไปเลยนะคะ สามสิบ คะแนนดีใจด้วยนะคะ ชื่อน้องดาริกาโตน้อยนะคะ ดีใจไปด้วย ก็คือรางวัลที่หนึ่งนะคะ ค่าเรียนฟรี Canterbury Language Academy นะคะ ก็อันนี้จะเป็นคะแนนสะสมนะคะ คนไหนยังไม่ส่งรูปนะคะ ส่งรูปตัวเองมาที่ ไลน์ แอดนะคะ ส่งมาแล้วก็เก็บเก็บคะแนนนะคะ เดี๋ยวเราจะมีอีกทีก็เป็นวันพุธศุกร์เสาร์นะคะ เก็บคะแนนนะคะ เรื่อยๆเลย ใครคลิกไลค์คลิกแชร์และมีคะแนนสะสมเยอะที่สุดนะคะ ได้รับรางวัลที่หนึ่ง ค่าเรียนฟรี Canterbury Language Academy นะคะ ประเทศออสเตรเลีย สี่สัปดาห์ แล้วก็คูปองต่างๆนะคะ ลดหลั่นกันไป สองสาม แล้วกัน รางวัลที่หนึ่งมีห้ารางวัล รางวัลที่สอง ห้ารางวัล รางวัลที่สาม ห้ารางวัล แล้วแต่ประเภทของสเก็ตด้วยนะคะ โอเค ส่งรูปถ่ายมาอย่างเดียวได้นะคะ แม่ตอบผิดกันเยอะมากๆเลย คำถามสุดท้ายนะคะ คำถามสุดท้ายแป๊บนึง คำถามน้องเยาวพันธ์นะคะ สอบถามว่าเรียนภาษา หก เดือนแล้วสามารถต่อวีซ่า diploma ออสเตรเลียได้ค่ะ สามารถต่อวีซ่าได้ ห้า ปีเลยนะคะ น้องเยาวพันธ์เรามีสาขาในประเทศออสเตรเลียด้วยนะคะ ของคุณยุ้ยนะคะ น้องเยาวพันธ์ตอบเคลียร์นะจ๊ะ โอเค ทีนี้นะคะ คำถามสุดท้ายแล้วนะคะ รับไปเลยนะคะ คุณยุ้ยใจป้ำนะ วันนี้ ห้าสิบ คะแนนเลยนะคะ ไม่เคยเยอะขนาดนี้นะคะ วันนี้นะคะ รับไปเลย ห้าสิบ คะแนนคำถามสุดท้ายนะคะ คำถามสุดท้ายนะคะ คำถามสุดท้ายว่าอะไรดี คำถามสุดท้ายนะคะ ครูยุ้ยนะคะ ครูยุ้ย ครูยุ้ยเนี่ยนะคะ ตั้งกติกานะคะ ครูยุ้ยนะคะ เป็นเจ้าของ Study Plus Academy โรงเรียนสเก็ตใช่ไหมคะ และเป็นเจ้าของศูนย์แนะแนวเรียนต่อต่างประเทศพร้อมทุน Study Plus ด้วยนะคะ ทีนี้คำถามคือว่านะคะ ครูยุ้ยนะคะ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ ต้องมีคำว่าครูด้วย ครูยุ้ยชื่ออะไร <laughs> นะคะ ครูยุ้ยชื่ออะไร ใครพิมพ์เยอะที่สุดนะคะ ครูยุ้ยจะนับ นะคะ คุยงี้ดีกว่าเปลี่ยนคำถามดีกว่า ต้องพิมพ์คำว่า อะไรดี ครูยุ้ยน่ารักแล้วกัน <laughs> คนนึกคำตอบไม่ออก พิมพ์คำว่าครูยุ้ยน่ารักแล้วกัน คนไหนพิมพ์ได้เยอะที่สุดนะคะ รับไปเลยห้าสิบคะแนนค่ะคำว่าครูยุ้ยน่ารักนะคะคำว่าครูยุ้ยน่ารักเยอะที่สุดนะคะ คนไหนพิมพ์คำว่าครูยุ้ยเยอะ ครูยุ้ยน่ารักเราเหมือนไม่รู้จะพูดว่าอะไรนะ ไม่รู้จะเล่นเกมอะไรด้วย คนไหนพิมพ์คำว่าครูยุ้ยน่ารักนะคะ ได้เยอะที่สุด รับไปเลยห้าสิบคะแนน ไม่รู้จะตั้งคำถามอะไรละนะจ๊ะ คำถามตลกตลก จะต้องพิมพ์นะคะคำว่าครูยุ้ยน่ารักยาวๆค่ะนะคะ น้องพีชอย่างเงี้ยไม่ได้ จะต้องเดี๋ยวครูยุ้ยจะนับหนึ่งถึงสิบนะคะ คนไหนพิมพ์เยอะที่สุดนะคะ ก็จะรับไปเลยห้าสิบคะแนนวันนี้นะคะครูยุ้ยน่ารักพิมพ์ให้เยอะที่สุดนะคะ พิมพ์ให้เยอะที่สุดเลยนะคะครูยุ้ยจะนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ สุดท้าย ครูยุ้ยจะจะนับหนึ่งถึงสิบใครพิมพ์คำว่าจะต้องเป็นคำพูดยาวๆค่ะนะคะคำพูดยาวมากๆเลยนะคะ ต้องเห็นเยอะๆมากๆนะคะครูยุ้ยน่ารักนะคะครูยุ้ยน่ารักครูยุ้ยน่ารักน่ารักน่ารักนะคะครูยุ้ยน่ารักนะคะ จบด้วยนะคะกอไก่เยอะที่สุดนะจบด้วยกอไก่เยอะที่สุดนะคะ จบด้วยกอไก่เยอะที่สุดครูยุ้ยน่ารักนะคะ จบด้วยกอไก่เยอะที่สุดนะคะอ่ะฟังนะ กติกาคือครูยุ้ยน่ารักจบด้วยกอไก่เยอะที่สุดนะคะ จบด้วยกอไก่เยอะที่สุด จะได้ไปเลยห้าสิบคะแนน นับหนึ่งถึงสิบนะคะ จบด้วยกอไก่เยอะที่สุดครูยุ้ยน่ารักนะคะ เยอะที่สุด แล้วกอไก่ก็เยอะที่สุดนะคะ ดูสิว่าใครจะได้นะคะ รางวัลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีทั้งครูยุ้ยนะ มีทั้งครูยุ้ยน่ารักนะคะ คนไหนเยอะที่สุด แล้วก็กอไก่เยอะที่สุด คนนั้นจะได้รับรางวัลห้าสิบคะแนนนะคะ ครูยุ้ยน่ารักเยอะที่สุด แล้วก็กอไก่เยอะที่สุดด้วยนะคะ เท่าไหร่แล้ว งงเลย ห้า เมื่อกี้ห้า หก เจ็ดหรือยัง ห้า หก เจ็ด เจ็ดแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ เรียนต่อต่างประเทศพร้อมทุนนะคะ ตอนนี้ใครยังไม่สมัครพาลูนนะคะ ไลฟ์สดนี้นะคะ จะค่าเรียนฟรี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับแค่ห้าคนเท่านั้นนะคะ รับแค่ห้าคนเท่านั้น ไม่ต้องเสียค่าเรียนนะคะ ให้เรียนภาษาฟรีเหมือนกันด้วยนะคะ คนไหนนะคะ เมื่อกี้นะคะ ครูยุ้ยบอกกติกาแล้วนะคะ อ่ะ ครูยุ้ยต้องมีคำว่าครูยุ้ยเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็มีกอไก่เยอะที่สุดด้วยนะคะ ทีนี้โครงการออสเตรเลีย หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท no statement นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครกันเยอะๆได้นะคะ ก็หรือว่าจะไปค่าเรียนฟรีปริญญาตรีโทเอกของเยอรมันนะคะ หรือว่าจะเออในส่วนของ Parul University มีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ก็สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็เออแต่ว่าไลฟ์สดเนี้ยห้าคนที่สมัครไม่ต้องสัมภาษณ์เนี่ยจะเป็นค่าเรียนฟรีนะคะ ทั้งภาษาปริญญาตรีโทเอก ยกเว้นแพทย์พยาบาลแล้วก็เภสัชนะคะ ทีนี้เราก็ในส่วนของอะไรอ่ะเอออังกฤษก็มีทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ ของปริญญาตรีกับโทนะคะ ที่คุยทำไลฟ์สดไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ นอกจากนี้ทุนชิฟนิ่งก็มีทุนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ แล้วก็ของไอร์แลนด์ที่คุยไลฟ์สดกับทางสถานทูตก็มีทุนถึงเอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ กับแล้วก็มีของ เอ ไอ ที ก็มีถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะคะ และคนไหนสอบถามนะคะ ไปเรียนซัมเมอร์นะคะ อังกฤษเท่าไหร่ หรือออสเตรเลียเท่าไหร่ สามารถที่จะ add ไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้ส่งคำถามนะคะ เรียนต่อต่างประเทศ หรือทุนมัธยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สอบถามได้นะคะ โอเค เมื่อกี้เจ็ดแล้ว แปด แปดแล้วนะคะ แปด เก้า นะคะ เก้าแล้ว เก้าจุดห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดโหวตนะคะ แล้วก็ดูที่เยอะที่สุดในเครื่องของครูยุ้ยนะคะ ว่าใครนะคะตอบได้เยอะที่สุดดูซิว่าเมื่อกี้เท่าไหร่ เก้าจุด เก้าจุดห้า แล้วใช่ไหม เก้าจุดหก นะคะ เก้าจุดเจ็ด นะคะ ทีนี้คำตอบนะคะคำถามดูซิเผื่อจะมีคำถามต่างๆนะคะ แป๊บนึงนะคะ คำถามเดี๋ยวครูยุ้ยดูนิดนึง เรียนต่อต่างประเทศประเทศไหน เอ่อ ของครูยุ้ยมีประเทศ เอ่อ ประเทศมองตาแปลว่าอะไรเอ่ย น้องกนกพรนะคะ ของครูยุ้ยมีประเทศมองตาไหมคะ คืออะไรเอ่ย เรียนภาษาของเราทำ สามสิบสาม ประเทศ มอลตาหรือเปล่าเอ่ย มีค่ะ มอลตาเรียนและทำงานได้นะคะ ก็อยู่ตั้งอิตาลีนะคะ ทำค่ะ แล้วก็นะคะ มี มีตั๋วเครื่องบินฟรีให้ด้วยประมาณหมื่นบาท เรียนหกเดือนนะคะ น้องกนกพรนะคะ ส่งคำถามนะคะ ขอค่าใช้จ่ายมาที่ ไลน์ แอด ก็คือ แอดไลน์ ขึ้นบนหน้าจอสอบถามได้ บอกว่าขอค่าใช้จ่ายของมอลตานะคะ เดี๋ยวทาง Study Plus Education ทีมงานจะตอบให้นะคะ เมื่อกี้นะคะ มอลตานะคะ ใช่ น่าจะเป็นโอเค ทีนี้ทีมเยอรมันนะคะ คุยว่าตอนนี้เยอรมันโยกย้ายง่ายที่สุดอะ ความรู้สึกของครูยุ้ยนะ เราก็แบบไม่ต้อง requirement เยอะแค่ไปเรียนภาษา เรียนปริญญาตรีโทเอก จบมาได้วีซ่าทำงาน แล้วก็ได้พาสปอร์ตอยู่ครบ ห้า ปีนะคะ ทีนี้ เก้าจุดเจ็ด นะคะ น้องกนกพรมอลตา ค่าเรียนภาษาประมาณแสนกว่าบาทนะคะ แล้วก็ตั๋วเครื่องบินฟรีหมื่นหนึ่ง สามารถสอบถามทางไลน์ได้นะคะ เดี๋ยววันจันทร์ครูยุ้ยส่งให้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ออฟฟิศปิดค่ะเสาร์อาทิตย์นะคะ เก้าจุดแปด เก้าจุดเก้า นี่นิดนึงนะคะ เก้าจุดเก้า แล้วนะคะ มันเหมือน freezing ไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวครูยุ้ยดูนิดนึงนะคะ เสียงมันมาไหมเอ่ย มันเหมือน มันเหมือนมัน freezing ใช่ไหมอ่าได้ โอเค กลับมาแล้วนะคะ ทีนี้ เก้าจุดเก้า แล้วนะคะ ทีนี้ สิบ นะคะ ปิดท้ายเลย คุณยูแคปหน้าจอไว้ก่อนนะคะ โอเค เป็นพยาน ทีนี้เดี๋ยวเรามาเลือกกันนะคะ เรามาเลือกกันซิว่าใครตอบได้เยอะที่สุดนะคะ คุณยุ้ยดูดูสิ ครูยุ้ยน่ารักนะคะ กติกาคือคำว่าครูยุ้ยก็ต้องเยอะ และกอไก่ก็ต้องเยอะถูกไหม ดูซิว่าใครเยอะที่สุดที่มันขึ้นบนหน้าจอ ครูยุ้ยน่ารักเยอะที่สุด แล้วกอไก่ก็ต้องเยอะที่สุดนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าใครจะได้เยอะที่สุด เดี๋ยวครูยุ้ยดูซิแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวครูยุ้ยดูนะ ว่าคนไหนเยอะที่สุด ครูยุ้ยแคปหน้าจอไว้ละนะคะ เดี๋ยวดูซิทั้งกอไก่ก็ต้องเยอะนะคะ แล้วก็ครูยุ้ยน่ารักก็ต้องเยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขอเลือกนะคะ ครูยุ้ยขอดู ว่าคนไหนกอไก่ก็เยอะกับ ครูยุ้ยขอแคปหน้าจอน้องคนนี้ก่อน แป๊บนึงนะคะ ตอบได้เยอะทีเดียวนะคะ ครูยุ้ยดูนิดนึงนะคะ ครูยุ้ยก็ต้องเยอะนะคะ ครูยุ้ยน่ารักก็ต้องเยอะ แล้วก็กอไก่ก็ต้องเยอะด้วยนะคะ ยุ้ยดูสินะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยดูแล้วก็มาคัดเข้าคนเข้ารอบก่อน แป๊บนึงนะคะ ครูยุ้ยดูนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรามานับกันว่าคนไหนจะตอบได้เยอะนะคะ ห้าโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวครูยุ้ยดูนะคะ ครูยุ้ยขอเลือกจากหน้าจอครูยุ้ยนะ แป๊บหนึ่ง คนนี้เยอะทีเดียวน้องวียานตอนนี้เยอะที่สุดนะ ที่ครูยุ้ยดูนะ เยอะจริงๆ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยขอดูนะคะ น้องวียานตอนนี้ที่ที่ที่ตอบได้เยอะเยอะมากๆนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยดู ครูยุ้ยดูสิ น้องวียานตอบได้เยอะมากนะคะ ที่ครูยุ้ยเห็นนะคะ โอเค น้องวียานค่ะ ดีใจด้วยได้รับ ห้าสิบ คะแนนไปเลยนะคะ น้องวียานเจาะตอบได้เยอะมากๆ ดูขอดูนิดนึง น้องวียานนะคะ เดี๋ยวครูขอจดนะคะ ครูยุ้ยต้องสรุปคะแนนนะคะ น้องวียานนะคะ น้องวียาน วอแหวนสระอียอหญิงสระอา รอเรือกลันนะคะ ตอบได้เยอะที่สุดนะคะ ดีใจเลยนะคะ ห้าสิบ คะแนนนะคะ คุยขอสรุปคะแนนในวันนี้นะคะ สิบห้า คะแนนน้องกิมเองนะคะ สุทธิสา สิบห้า คะแนนน้องนีน่า วันวันนสา ยี่สิบ คะแนนน้องอาภาพรนะคะ ไซลีนะคะ สามสิบ คะแนน น้องดาริกาโตน้อย ห้าสิบ คะแนน น้องวียานะคะ น้องคนไหนยังไม่ได้ส่งภาพถ่ายนะคะ ส่งมาที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เป็น ไลน์ แคปหน้าจอ แล้วเดี๋ยวคุณยุ้ยจะส่งลิงก์ให้กดไลค์กดแชร์นะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ หรือว่ารางวัลที่สอง รางวัลที่สามนะคะ นับจากยอดไลค์ยอดแชร์และเก็บคะแนนสะสมในวันพุธศุกร์เสาร์นะคะ แต่บางทีวันพุธอาจจะไม่มีมารวมเป็นวันศุกร์กับวันเสาร์แทนนะคะ ปกติจะไลฟ์สดแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ก็เก็บคะแนน อันนี้เดี๋ยวคุณยุ้ยจะโพสต์ขึ้นไปให้นะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะ เก็บคะแนนสะสมนะคะ เพราะว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยค่าเรียนฟรีนะคะ ที่ประเทศออสเตรเลียภาษา สี่ สัปดาห์แน่นะคะ แล้วก็คูปองต่างๆนะคะ แล้วก็เรียนสเก็ตหรือว่าซื้ออุปกรณ์สเก็ตของวัดตุ้ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลดหลั่นกันไปหรือว่าเรียนภาษาฟรีของพาดุลวอร์ซี่นะคะ ส่งไปสมัครทุนกันเข้ามาเยอะๆนะคะ โอเคจ้ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันวันพุธหน้านะคะ แต่ถ้าเกิดพุธหน้าไม่มีจะรวมไปเป็นวันศุกร์นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งชั่วโมง ถ้าเกิดไม่มีวันพุธนะคะ ก็จะเป็นไล่รับใกล้กันแล้วจะจะปิดเขาเรียกอะไรเล่นเกมมันจะประมาณประมาณช่วงประมาณเท่าไหร่อ่ะไม่เกินท้ายเดือนถูกไหมว่าถึงวันที่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุยดูนิดนึงนะคะ ร่วมสนุกนะคะ ปิดรับใช่ไหมคะ ปิดรูปถ่ายเนี่ยนะคะ วันที่ สิบเก้า กันยาถูกไหมคะ ปิดรับรูปถ่ายนะคะ ก็อีกประมาณเท่าไหร่อ่ะอีกประมาณ สิบ กว่าวันนะคะ ก็จะปิดรับรูปถ่ายนะคะ ที่ใช้ในการเล่นเกมคลิกไลค์คลิกแชร์และเก็บคะแนนสะสมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ สมัครเรียนต่อนะคะ หรือพร้อมทุนนะคะ ต้อง Study Plus ของคุณยุ้ยเท่านั้นนะคะ เรียนสเก็ตต้อง Study Plus Academy เท่านั้นนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ และดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงโควิดดื่มน้ำแล้วก็ทานอาหารให้ครบหมู่นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยออกกำลังกายนะคะ แล้วก็พ้นจากโควิดกันนะคะ ปลอดจากโควิดนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย